ค่ะ และตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาหาอนุกรมเทเลอร์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ cos x รอบจุดศูนย์กันนะคะ และหาช่วงลู่เข้าของอนุกรมกันด้วยค่ะ เหมือนเดิมเนาะ อนุกรมเทเลอร์นะคะ ก็คืออนุกรมของ summation นะคะ n ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง infinity ของนะคะ อนุพันธ์อันดับที่ n ของ c หารด้วย n fact นะคะ คูณด้วย x ลบ c กำลัง n เนาะนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องหาก็คือนะ ให้เราหา ฟังก์ชันนะคะของอนุพันธ์อันดับที่ n นะคะของ c ก่อนนะ ซึ่ง c ในที่นี้ของเราก็คือ ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหา อนุพันธ์อันดับที่ n ของจุด c นะคะ วิธีการก็คือ เราก็ค่อยๆ diff ไปเรื่อยๆเนาะ ฟังก์ชัน f x ก็คือ cos x นะคะ diff หนึ่งครั้งได้เลยเอ่ย diff cos ได้ลบ sin นะคะ ลบ sin x นะคะสองครั้งล่ะ อนุพันธ์อันดับสองก็เป็น diff sin ได้ cos ก็เป็นเอาลบลงมาด้วยนะคะ อันดับสามนะคะ ก็ diff cos ได้ลบ sin เนาะ ก็กลับมาเป็น sin อีกครั้งนะคะ แล้วก็อันดับสี่เนาะ เป็น diff sin ได้ cos x นะคะอ่ะจากนั้นนะคะเราก็เป็นไงเอ่ย แทน x ให้เป็นศูนย์นะคะ ฟังก์ชัน f ศูนย์ก็คือ cos ศูนย์ cos ศูนย์เท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ diff หนึ่งครั้งเนาะ ก็เป็นลบ sin ศูนย์นะคะ sin ศูนย์เท่ากับศูนย์เนาะนะคะ อันนี้ล่ะสอง diff สองครั้งนะคะ ที่จุดศูนย์เนาะ เป็นลบ cos ศูนย์ก็คือลบหนึ่งนะคะ อันนี้ล่ะ diff สามครั้งเนาะ หรือว่าอนุพันธ์อันดับสามนะคะของศูนย์ก็คือ sin ศูนย์เนาะ sin ศูนย์ก็คือศูนย์นะคะ แล้วก็ diff สี่ครั้งนะ อนุพันธ์อันดับสี่ก็เป็น cos ศูนย์ cos ศูนย์ก็กลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้งนะคะ ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะได้อนุกรมเทเลอร์ที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ จะได้อนุกรม นะคะเทเลอร์ ก็คือเป็นหนึ่งเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย an ของเราก็คือเป็น f นะคะ อนุพันธ์อันดับที่ n c หารด้วย n fact เนาะนะคะ แล้วก็คูณด้วย x เฉยๆเนาะ x กำลัง n นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น อรอบจุดศูนย์นั่นเองนะคะ อ่ะ เราก็ได้เป็นหนึ่งนะใช่ไหมคะ แต่ตัวที่สองเนี่ย มันจะเป็นศูนย์ถูกไหม เพราะว่ามันคืออนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็ผ่านมันไปนะคะ อันดับที่สองก็คือจะเป็น ค่าของ อนุพันธ์อันดับที่สองจะเป็นลบหนึ่งนะคะ คูณหารด้วยนะคะสอง fac คูณด้วย x กำลังสองเนาะแล้วก็ตัว x กำลังสามก็จะไม่มีถูกไหมเพราะว่าอะไรเอ่ยมันเป็นศูนย์นะคะก็ข้ามไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะก็จะกลายเป็นบวกได้เป็นอนุพันธ์อันดับสี่แทนเลยก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ fac นะคะคูณด้วย x กำลังสี่นะแล้วก็ข้ามไปอีกเนาะก็เป็นอะไรเอ่ยเป็นลบนะคะมันจะสลับไปเรื่อยๆถูกไหมก็คือลบบวกลบบวกโดยที่เลขคี่ไม่มีง่ายๆนะคะอ่าอันนี้ก็ลบนะคะเศษหนึ่งส่วนหก fac x กำลังหกเนาะบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนแปด fac x กำลังแปดนะคะอ่าลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบ fac นะคะ x กำลังสิบนั่นเองแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะคะนั่นก็คือมันจะเท่ากับนะคะ summation ของ x เท่ากับศูนย์ถึง infinity อันนี้คือเป็นการจัดรูปใหม่นะคะเป็นหนึ่งลบหนึ่งกำลัง n นะคะหารด้วย สอง n fac และคูณด้วย x กำลัง สอง n ค่ะอ่าอันนี้คือเป็นการจัดรูปใหม่นะของอนุกรมเทเลอร์นะจ๊ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนตัวแปรให้นะคะ z เนี่ยเท่ากับ x กำลังสองค่ะเราก็จะได้ว่านะคะ z กำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ x กำลัง สอง n โอเคเนาะนะคะดังนั้นนะคะเราก็จะมาจัดรูปของอนุกรมตัวที่ในโจทย์ต้องการกันนะคะก็เป็นลบหนึ่งกำลัง n นะคะหารด้วย สอง n fac เนาะนะคะคูณด้วย x กำลัง สอง n เนี่ยจัดรูปสมัยนะคะโดยใช้ z เข้ามาช่วยนะคะให้กลายออกมาเป็น summation ของ n เท่ากับศูนย์ถึง infinity นะคะของลบหนึ่งกำลัง n นะคะหารด้วย สอง n fac นะคะแล้วก็เป็น z กำลัง n แค่นี้เองนะคะดังนั้นนะคะจะทำให้นะคะ an ของเราเนี่ยซึ่งเท่ากับลบหนึ่งกำลัง n หารด้วย สอง n fac นะคะแบบนี้และ a กำลัง n บวกหนึ่งนะคะก็จะเท่ากับลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งหารด้วยนะคะสองคูณด้วย n บวกหนึ่งทั้งหมด fac นะคะอ่ะโอเคแบบนี้เนาะหรือถ้าเกิดว่าเรากระจายสองเข้าไปนะคะตัวนี้กระจายสองเข้าไปเราก็จะได้ว่ามันจะได้เป็นลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งหารด้วยนะคะ สอง n บวกสอง fac แบบนี้นะคะเราก็มาหา r กันนะคะเอาลืมบอกว่า <laughs> อันนี้คือเรากำลังหา r อยู่นะคะหา r เพราะว่าอะไรเพราะเราต้องการหาช่วงลู่เข้าใช่ไหมเราก็ต้องมาหา r ก่อนซึ่งมันก็คือรัศมีลู่เข้านะคะ r เท่ากับนะคะลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity ของ absolute an หารด้วย an บวกหนึ่งนะคะอ่าก็แทนค่าเลยค่ะ a n เราก็คือเป็นลบหนึ่งกำลัง n นะคะ หารด้วย สอง n fac ค่ะ คูณนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะ หารด้วยลบหนึ่งนะคะกำลัง n บวกหนึ่งค่ะ absolute ตัดกันเนาะ อันนี้เหลือลบหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้างล่างกำลังเยอะกว่า ด้านบนล่ะ เหลืออะไรเอ่ย ก็จะเหลือเป็น สอง n บวกสอง คูณด้วย สอง n บวกหนึ่ง โอเคไหม เพราะว่ามันเอ่อมันเป็น fac ใช่ไหม เป็นเป็น factorial เอ่อตัว สอง n บวกสองเนี่ย มันก็จะบวกสอง fac นะ มันจะเท่ากับ สอง n บวกสองนะคะ คูณด้วย สอง n บวกหนึ่ง แล้วก็คูณด้วย สอง n fac มันก็ตัดกันไปนะลูกเนาะ อ่ะ โอเค จากนั้นนะคะ จะเหลืออะไรเอ่ย ก็จะเหลือเป็นลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity ของ absolute นะคะ อ่า ลบ สอง n บวกสองนะคะ คูณด้วย สอง n บวกหนึ่งค่ะ แต่เนื่องจากข้างในนี้เนาะ n เนี่ยเป็นบวกเสมอใช่ไหม n เป็นบวกเสมอเราก็ถอด absolute ออกมาได้เลยนะคะ อ่า ก็ได้เท่ากับนะคะ ลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity นะคะของ เอ่อ สอง n บวกหนึ่งอ่า บวกสองก็แล้วกันเนาะ เขียนเหมือนกันเนาะ คูณด้วย สอง n บวกหนึ่งนะคะ ซึ่งค่าของมันนะ มันคือ infinity คูณ infinity ก็จะได้ออกมาเป็น infinity นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น r ของเราก็จะเท่ากับ infinity นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อ r เท่ากับ infinity เนาะ อ่า เราหา i ก็คือเป็นช่วงลู่เข้าใช่ไหม มันก็จะเท่ากับ c ลบด้วย r นะคะ อ่า ถึง c บวก r นะคะ เป็นช่วงเปิดแบบนี้เนาะ แทนค่าก็เป็น ศูนย์ ลบ infinity นะคะ ถึง ศูนย์ บวก infinity ค่ะ ก็ได้ออกมาเป็นลบ infinity ถึง infinity หรือมันก็คือเป็นช่วงจำนวนจริง r ทั้งหมดนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า z นะคะ อ่า ดังนั้น ช่วงลู่เข้านะคะ คือลบ infinity ถึง infinity เนี่ย z จะต้องอยู่ในช่วงนี้ ถูกไหมคะ แต่ตอนนี้ที่เราดูอยู่เนี่ย คือเป็น z ไม่ใช่ x นะคะ ไม่ใช่ x อันนี้ที่เราที่เราเขียนค่าช่วงนะคะ เพราะฉะนั้นนะ เราต้องแทนให้มันเป็น x นะคะ ก็จะได้ลบ infinity นะคะอ่า x กำลังสองแทนค่าลงไปใน c เลยเนาะ เพราะฉะนั้น x กำลังสองก็จะอยู่ในช่วง infinity ถึง infinity เนาะ หรือถ้าเกิดว่าเราถอด square root มาทั้งเอ่ออสมการนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นว่า x ก็คืออยู่ในช่วง infinity ถึง infinity นั่นเองนะคะ หมายความว่าอะไรเอ่ย อันนี้นะคะ หมายความว่า cos x นะคะ จะเท่ากับนะคะ summation ของ n เท่ากับศูนย์ถึง infinity นะคะของลบหนึ่งกำลัง n หารด้วย สอง n fac นะคะคูณด้วย x กำลัง สอง n เนี่ยหรือมันเท่ากับหนึ่งนะคะลบ x กำลังสองส่วนสอง fac นะคะบวกด้วย x กำลังสี่ส่วนสี่ fac นะคะลบ x กำลังหกส่วนหก fac บวกด้วย x กำลังแปดส่วนแปด fac นะคะลบไปเรื่อยๆนะบวกลบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเมื่ออะไรเอ่ยเมื่อนะคะ x เนี่ยมากกว่าลบ infinity ถึง infinity นะคะหรือว่า x เนี่ยเป็นจำนวนจริงนั่นเองค่ะค่ะและสำหรับตัวอย่างสุดท้ายในบทนี้นะคะโจทย์มีว่าหากอนุกรมเทเลอร์ของฟังก์ชัน f(x) นะคะเท่ากับ cos pi e กำลัง x รอบจุดศูนย์นะคะคือ a ศูนย์บวก a หนึ่ง x บวก a สอง x นะคะบวกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะให้เราหาค่านะคะของ a ศูนย์ a หนึ่งและ a สอง เออดูเหมือนจะยากนะจริงๆมันไม่ได้ยากนะคะต้องถามก่อนว่า a หนึ่ง a ศูนย์ สอง a หนึ่ง a สอง a ศูนย์เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม an ของเราคืออะไรคะก็คือเป็นอนุพันธ์อันดับสูงอันดับที่ n ใช่ไหมของ c นะคะส่วนด้วย n fac นั่นเองถูกปะอันนี้สิ่งที่เราต้องการหานะคะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาหาอะไรเอ่ย a ศูนย์เท่ากับอะไรคะ f นะคะก็คือฟังก์ชันของมันเนาะที่จุดศูนย์ถูกไหมเพราะว่าให้เราเขาให้หารอบจุดศูนย์นะแทน c เป็นศูนย์ไปเลยนะคะส่วนด้วยศูนย์ fac นะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องการหาเนาะ a หนึ่งล่ะก็จะเท่ากับนะคะ f อนุพันธ์อันดับที่หนึ่งนะคะของฟังก์ชัน f ที่จุดศูนย์นะคะหารด้วยหนึ่ง fac a สองล่ะก็จะเท่ากับอนุพันธ์อันดับที่สองของจุดที่ศูนย์นะคะส่วนด้วยสอง fac แค่นี้เองนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตามหานะคะอ่ะมาดูกันนะว่าอ่านี่คือสิ่งที่หาเนาะนะคะเนื่องจากฟังก์ชัน f(x) นะคะเท่ากับ cos pi e กำลัง x แบบนี้อ่ะ diff หนึ่งครั้งนะคะได้อะไรเอ่ย diff cos ได้ลบ sin นะคะแล้วก็คงฟังก์ชันข้างนี้ไว้นะและ diff ในอีกทีหนึ่งนะคะคูณด้วย diff ใน pi e กำลัง x ส่วนด้วย dx นะคะซึ่งก็จะได้อะไรเอ่ย diff pi e กำลัง x ดึง pi ออกเป็นค่าคงที่ใช่ไหมคะได้ e กำลัง diff e กำลัง x ก็คือได้ตัวเองอยู่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือลบ pi e กำลัง x นะคะ sin pi e กำลัง x นั่นเองค่ะค่ะจากอันนี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะหา a ศูนย์และ a หนึ่ง ได้แล้วถูกไหมนะคะอาจารย์เปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกันเนาะอ่ะ a ศูนย์เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็เป็นฟังก์ชันจริงๆ a ศูนย์หาง่ายสุดแล้วใช่ไหมมันก็คือ tan f ศูนย์นะคะส่วนศูนย์ fac ก็คือหนึ่งนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คือเท่ากับ cos นะคะ cos วงเล็บ pi นะคะ e กำลังศูนย์ก็คือเท่าไหร่ เท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ cos pi นั่นเองอ่ะ cos pi เท่ากับเท่าไหร่ cos pi ก็เป็นลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น a ศูนย์ก็เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วน a หนึ่งล่ะนะคะ อันนี้เราก็หาฟังก์ชัน diff หนึ่งครั้งมาแล้วเนาะไม่ไม่ยากแล้วนะคะ ก็แทนค่าศูนย์ลงไปเลยหนึ่ง fac ก็ได้หนึ่งแน่นอนค่ะ ก็แทนลงไปเลยเนาะเป็นลบ pi e กำลังศูนย์นะคะอ่า sin pi e กำลังศูนย์แบบนี้นะคะ ซึ่ง e กำลังศูนย์มันคืออะไรเอ่ย ก็คือเป็นหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ตัดไปได้เลยนะ เป็นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งนะ คูณก็ได้ค่าเดิมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็นลบพายค่ะอ่าด้านหลังก็คือ sin pi นะคะ คูณด้วย sin pi sin pi คืออะไรเอ่ย sin pi นะคะ ก็เป็นศูนย์เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ตรงนี้ก็จะเท่ากับศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้น a หนึ่งก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้อาจารย์ยกมาเนาะว่า a ศูนย์ตอนนี้เราเท่ากับลบหนึ่งนะคะ a หนึ่งเราก็เท่ากับศูนย์เนาะ ตอนนี้เหลือหา a สองเนาะว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราจะหา a สองเราก็จะต้องหาอนุพันธ์อันดับที่สองของ x ก่อนเนาะ ด้วยการ diff นะคะฟังก์ชันของตัวที่เป็นอนุพันธ์อันดับหนึ่งมาแล้วเนาะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ อันนี้อาจารย์ยกมาเนาะนะคะ diff หนึ่งครั้งเลยค่ะตัวนี้เนาะ ก็จะได้ออกมาเป็นอะไรเอ่ย เนื่องจากฟังก์ชัน อันนี้เป็นค่าคงที่นะจะขอดึงออกก่อนนะคะ เหลือ diff ข้างในเนาะ เป็น x e กำลัง x นะคะ sin pi e กำลัง x แบบนี้เนาะ prime นะคะ แล้วก็แยกออกมาเนาะ มันเป็นสองฟังก์ชันคูณกันอยู่ใช่ไหมคะ ก็อาจารย์ก็แยกเป็นหน้า diff หลังนะคะ หน้า diff หลัง ถูกไหมอ่า แล้วก็บวกด้วยหลังนะคะ คูณด้วย diff หน้า อย่างนี้เนาะ แล้วก็คำนวณต่อนะคะ ก็จะเท่ากับลบพายเนาะในวงเล็บนะคะ อันนี้ diff sin นะคะ ก็ได้ cos ถูกไหม แล้วก็ข้างในเนี่ย มันจะ diff ออกมาได้เป็น pi e กำลัง x เนาะ diff ซ้อน diff นึกออกไหม ก็คือ diff นอก diff ในนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็น pi e กำลัง x คูณด้วย e กำลัง x แบบนี้นะคะ แล้วก็ diff sin ได้ cos ใช่ไหม cos pi e กำลัง x แบบนี้นะคะ ทำทันไหมอะ <laughs> โอเค แล้วก็บวกด้วยนะคะ e กำลัง x เพราะว่าตัว e กำลัง x เนี่ยมัน diff แล้วได้ e กำลัง x นะ คูณด้วย sin นะคะ pi e กำลัง x แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะขยายความให้อีกนิดนึงแล้วกันนะ กลัวพวกเราตามไม่ทันนะคะ ตรงนี้ อืม ตรงนี้ diff นะคะ diff sin pi e กำลัง x นะคะ diff หนึ่งครั้งเนาะ diff sin ได้ cos pi e กำลัง x แบบนี้นะลูก แล้วก็คูณกับ ดูว่าจะใส่วงเล็บนิดนึง คูณกับ diff ไส้มันด้วยนะคะ ก็คือ pi e กำลัง x แบบนี้ diff นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มัน diff ออกมาแล้วมันก็จะได้ค่าของตัวมันเอง เพราะว่า pi เป็นค่าคงที่ดึงออกใช่ไหม diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยได้เป็น pi e กำลัง x นะคะ คูณกับ cos pi e กำลัง x แบบนี้นะคะ แล้วพอมาเจอกับ e กำลัง x อีกตัวหนึ่งเห็นไหม มันก็เลยคูณกันอาจารย์เขียนไว้แบบนี้นะคะ จะได้ไม่งง อ่ะ มาต่อกันค่ะ ก็เป็นลบ pi เนาะ แล้วก็ e กำลัง x นะคะ บวกด้วย e กำลัง x เนาะ ก็จะกลายเป็น อ่ะ คูณด้วย e กำลัง x เนาะ ก็กลายเป็น e กำลัง สอง เอ็กซ์ นะคะ เป็น เอ่อ pi e กำลัง สอง เอ็กซ์ นะคะ อ่ะ คูณด้วย cos นะคะ pi e กำลัง x เนาะ บวกด้วย e กำลัง x คูณด้วย sin pi e กำลัง x ค่ะ แบบนี้เนาะ แล้วจากนั้นก็เป็นไงคะ กระจายค่ะ กระจายลบ pi เข้าไปนะ อ่ะ กระจายลบ pi เข้าไป ก็ได้ออกมานะคะ เป็น ลบ pi กำลังสอง e กำลัง สอง เอ็กซ์ นะคะ คูณด้วย cos pi e กำลัง x เนาะ ลบด้วย pi e กำลัง x นะคะ คูณด้วย sin pi e กำลัง x ค่ะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ a สอง หายังไงเนาะ เราก็มาหา a สอง กัน a สอง นะคะ ก็หาจาก อนุพันธ์อันดับสองของศูนย์ใช่ไหมหารด้วยสองแฟกนะคะ เราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะศูนย์เนาะ ลบ pi กำลังสอง e กำลังศูนย์นะคะ คูณด้วย cos นะคะ pi คูณด้วย e กำลังศูนย์จันปัดเป็นหนึ่งไปเลยแล้วกันนะ จะได้สั้นๆนะคะ ลบด้วย pi e กำลังศูนย์นะคะ คูณด้วย sin pi แบบนี้นะคะ หารด้วยสองแฟกก็คือสองนั่นแหละนะ จะเขียนแค่สองแล้วกันเนาะ นะคะอ่ะ จะเท่ากับอะไรเอ่ย cos cos pi เป็น ลบหนึ่งนะคะ ส่วน sin pi คือศูนย์ค่ะ อันนี้ศูนย์อันนี้คือลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นลบหนึ่งคูณลบหนึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งถูกไหม e กำลังศูนย์ก็คือหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ยหมดไปแน่นอนเพราะว่ามันคือศูนย์ใช่ไหมอ่ะตัวหลังไม่ต้องคิดแล้วคิดแต่ตัวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็นลบหนึ่งคูณกับลบ ก็จะกลายเป็นบวก และเหลือพายกำลังสองใช่ไหมคะลูกอ่าอาจารย์ชี้ให้ดูตรงนี้เนาะ ลบคูณลบใช่ไหมตอนนี้เหลือแค่ลบหนึ่งและ ตัวก้อนลบพายกำลังสองนะคะ ลบคูณลบก็กลายเป็นบวกไป เพราะฉะนั้นเหลือจะเหลือก้อนเดียวเลยก็คือพายกำลังสองนั่นเองค่ะ เนาะคำตอบก็คือเป็น พายกำลังสองส่วนสองนั่นเองนะคะอ่าคำตอบก็ได้เท่านี้เลยนะคะ อาจารย์เขียนสรุปให้แล้วกันเนาะว่าตรงนี้นะคะคำตอบเนาะทั้งหมดเวลาตอบก็ตอบว่า เอ ศูนย์เนี่ยเท่ากับลบหนึ่งนะคะ เอ หนึ่ง เท่ากับศูนย์และ เอ สอง ก็เท่ากับ พายกำลังสองส่วนด้วยสองค่ะ จบแล้วจ้า